หวัดดีครับผมพังพรพังพรครับนี่วันนี้เรามาปลูกกล้วยนะ กล้วยน้ำว้าแดงสุกดำนะครับผมก็คือกล้วยน้ำว้าทองสัมฤทธิ์ที่เราได้มาจากสวนจ่าท่าข้ามนะครับ นี่เรามาปลูกแบบคุณแต่เรกนะครับผม สิ่งที่เราเตรียมนะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมคือหลุมปลูก นี่เตรียมหลุมแล้วเดี๋ยวลงเราเองนะครับผม ขุดหลุมให้กว้างนะ ขุดหลุมให้กว้าง แล้วก็ลึก ถามว่าใส่ที่ลึกคือเดี๋ยวเราต้องการต้องขุดให้ลึกนะครับเพราะหนึ่ง เราต้องการให้กล้วยเนี่ย โคนหรือว่าหน่อของเขาเนี่ยอยู่ลึกนะครับ โคนไม่ลอยง่ายสามปีนี่คือแรงง่ายว่าลมพัดไม่พลวกนะครับนะเพราะถ้าเราฟังแบบเตินเตินนะ มันจะมีปัญหาก็คือโคนลอยนะครับของกล้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปแลวิธีการนะครับ สิ่งที่เราเตรียมก็คือตัดแต่งนะเราได้หน่อกล้วยมาเลยจาก สวนยาท่าข้าม อันนี้รอยที่เราเสียบกับ ชะเล่งนะ ปกติแล้วบางคนเขาจะใช้พวก ยาฆ่าเชื้อรานะครับจุ่มก่อนเพื่อไม่ให้หน่อกล้วยนี้เป็นเชื้อรานะครับ ถ้าใคร หาได้ก็ ใช้จุ่มได้นะครับแต่ของผมนี่ผมโรยบุญขาวบางๆนะในหลุมเพื่อป้องกันเชื้อรานะครับผม ถ้าใครหาไตรโคเดอร์มาหรือมากับปุ๋ยที่ผสมกับปอดอสามร่องหลุมไปก็ได้นะครับปุ๋ยนี่ใช้เป็น ปุ๋ยหมักนะครับผม ถ้าไม่หมักเนี่ยตัวเดียวดวงอยู่ในนะครับหรือไม่แต่หลังคนอย่างนอนโกนะครับมีปัญหาลาวนะครับผมขุดไว้ให้ลึก แล้วก็ใส่ปุ๋ยหมักลงไปเลย ถามว่าใส่ครับ ที่เขาใส่ปุ๋ยหมักขุดหลุมลึกนี่คือเพื่อล่อ ล่อให้รากลงไปหากินข้างล่างนะครับแล้วยึดโคนต้นไว้ ไม่ให้มันพลวกนะ แล้วก็หน่อไม้ที่ออกเนี่ยมันจะมุดลงไปข้างใต้ก่อนครับแล้วก็ช่อนขึ้นมาข้างบน แต่ถ้าว่าปลูกแบบเตินๆนะ มันจะ แท่งหน่อขึ้นมาข้างบนเนี่ยโคนมันจะยิงลอยขึ้นลอยขึ้นลอยขึ้นนะครับทำให้เกิดปัญหาโคนลอย ถึงนี้ตอนนี้พี่น้องเห็นก็คือคว้าคนก็ตำตานะ ถ้าปลูกกล้วยหรือดูฝนตกนะครับต้องปาดสี่สิบห้าองศา ถึงร้อยปาดนี้ของผมนี่อยู่ กับแผลนี่ก้นตั้งกันนะ เพราะว่าเวลามันออกเรือเนี่ยหรือว่าออกเครือกล้วยเนี่ยเขาบอกว่ามันจะออกคนละฟังกับแผลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้ออกเครือ ทางไหนเราต้องเอาแผลฟังทางตรงกันข้ามนะครับ นี่ปาดสี่สิบห้าองศานะครับผมเพื่อให้น้ำ ไม่ขังอยู่ที่ไส้กล้วยทำให้เกิดโรคตายพลายนะครับสำหรับกล้วยน้ำว้า เพราะถ้าทรายนี้ดำเนี่ยเกิดโรคตายพลายนะครับนะ อ่าปัญหาก็คือ มันจะใบเหลืองเหลืองแล้วก็ซีดซีดแล้วก็ไม่โตนะครับ หลังจากนั้นเราจะไม่สามารถเอากล้วยในกอที่มีเชื้อตายพลายไปปลูกที่ไหนได้อีกเลยเพราะมันจะพาเชื้อ อันนี้คืออันตรายมากสำหรับกล้วยน้ำว้านะครับผม ถึงรอยแผลนี่คือบางคนก็ทาปูนแดงนะครับแตงตัดรากตัดไรดีนะอันนี้เราปลูกไปคุณแต่แรกคือขุดหลุมกว้าง ลึกใส่ปุ๋ยคอกเพื่อล่อราก นี่นะครับหลังจากที่เราถมหลุมแล้วนะถึงเราขุดตรงกลางนะครับเพื่อจะว่างนอกกล้วยนะ ของผมว่างค่อนข้างให้เงามันลงไปอยู่ลึกสักนิดนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อที่ให้เงาไม้เรือน้อไม้เนี่ยมุดลงไป ข้างใต้ก่อนเลยถึงแต่งขึ้นนะครับนะ เพื่อป้องกันโคลนลอยนะครับ นี่เราก็ทำเป็นแอ่งเดินๆให้พ่อนะเพราะช่วงนี้ฝนมันตกเนี่ยครับ รอยแผลเนี่ยอยู่คนละฝากกับรอยปาดนะครับนะรอยแผลรอยแผลอยู่ทางนี้ อ่ารอยปาดอยู่ทางนี้นะครับ อ่าเครือมันเนี่ยมันจะออกทางนี้มันจะออกฝั่งตรงกันข้ามกับรอยแผลอันนี้เราต้องการให้เครือมันออกทางนี้นะครับผม ครับกับเป็นอันเสร็จพิธีนะครับนะสำหรับการปลูกกล้วยน้ำว้าทองสัมฤทธิ์น้ำว้าแดงนะครับสุกแล้วมันสีดำนะ อันนี้ก็อภินันทนาการจากสวนจ่าท่าข้ามนะครับขอบคุณตัน ปิโอเล่นะครับนะสวนจ่าท่าข้ามที่ได้มาซ่องงอผมนะครับมาขยายพันธุ์อันนี้ที่มีอยู่กับกล้วยน้ำว้าธรรมดานะครับน้ำว้าลูกกาว กล้วยไข่นะครับ แล้วก็ กล้วยดำใจจานคำนึงก็คือกล้วย กล้วยร้อยปลี <laughs> กล้วยร้อยปลีนะครับผม ได้มาจากอาจารย์คำนึงนะครับผม กับโปรเลยนะตอนนี้กำลังแต่งหนอสวยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาหารโคคนไทยมานานนะครับกล้วยกล้วยนะครับทำอะไรก็ให้มีแต่เรื่องกล้วยกล้วย วันนี้ก็ฝากแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือน กองกังกองกังนะเวลาเรามีคลิปใหม่ๆนะครับให้พี่น้องได้รับทราบอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับนะที่แม่ผม กับแรงงานว่าทำรายปลูกกล้วยนี่ฝีมือนี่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 นะ ทำรายปลูกกล้วยปลูกยางปลูกอะไรคือผู้บรรยายคุณแต่เรียนครับแต่อธิบายเป็นภาษาสมัยใหม่ไม่ได้นะนี่ก็มาอธิบายว่า เออใส่แต่มันต้องทำปนีปนีปนีนะครับเผื่อไม่ให้มันเกิดปัญหา อ่าเวลาเรา ปลูกนะครับผม ก็อย่าลืมเข้าไปในเพจนะครับ Facebook เรามีเพจ เอ่อเพจกลุ่มเกษตรหนุกหนานครับแล้วมีกลุ่มกับเข้าไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ในกลุ่มนะครับนะวันนี้ไปก่อนหวัดดีกับโพม เจอแรงอีกแล้วกล้วยน้ำว้าทองสัมฤทธิ์ นี่นะครับกล้วยน้ำว้าทองสัมฤทธิ์ หรือน้ำว้าดำน้ำว้าแดงนะจ๊ะ